สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อบุปผา จะคำพยานชีวิตส่วนตัวค่ะ เกิดจากแม่เป็นคริสเตียนแม่อยู่กับพ่อ เลยเปลี่ยนเป็นพุทธ เลยเกิดมาเป็นพุทธ อยู่กับยายตั้งแต่เด็ก ยายพาเข้าโบสถ์ตั้งแต่เด็ก มีพี่สาวแม่เดียวกันสองคนกับพี่ แล้วก็มีพี่สาวสองคน คนละแม่พ่อเดียวกัน ชีวิตอยู่กับยายมาตั้งแต่เด็ก เติบโตมาจนอายุ 25 ยายเสียชีวิตติดสนิทกับยายมาก เพราะแม่ไปทำงานชีวิตอ้างว้างอยู่กับยายตั้งแต่เด็กจนถึงอายุ 30 ก็อยู่กับพ่อแม่เป็นคนสุดท้อง เลยไม่ค่อยได้รับความรักจากพ่อแม่ อายุ 15 ถึงเรียกว่าแม่ เพราะไปไหนแม่เอาแต่พี่สาวไปทิ้งให้อยู่กับยายตั้งแต่เด็ก เลยขาดความรัก เลยเติบโตมาอยากมีชีวิตและครอบครัวสมบูรณ์ แต่งงานมา3 ครั้ง แต่งงานครั้งแรก ผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่จับแต่งกันเอง ไม่มีความรัก ตัดสินเลิกอยู่แค่1 เดือน ผ่านมา2 ปีเจอเพื่อนแนะนำมาจากโดยความรัก มีลูกแต่มีชีวิต ลูกเสียชีวิต ลูกอายุขวบกว่า สามีเสียชีวิตโดยโรคความดัน ต่อมาก็เหตุผลตั้งแต่เจอผู้ชายตามไป แล้วก็ไม่เลี้ยงลูกปล่อยให้ลูกนอน ถอดเสื้อผ้าเลยไปโรงพยาบาลหมอบอกลูกเป็นปอดชื้น สามีคนที่สองเลยทำปอดชื้นเลยทำให้ลูกเสียชีวิตโดยการที่ไปล่วงประเวณีกับผู้ชาย แล้วก็แต่งงานครั้งที่สามเจอโดยความรักพ่อแม่แต่งงานให้อยู่กินกัน8 ปีเต็ม เป็นพ่อค้าขายผักด้วยกัน ไม่มีลูกอยู่ด้วยกัน อยู่ในครอบครัว สามีพ่อแม่ฝ่ายชาย4 คนเลิกเพราะไม่เข้าใจ คนที่สี่ มาผูกข้อมืออยู่ด้วยกินด้วยกันมาอยู่14 ปี เกิดมีปัญหาชีวิตส่วนตัวหนูเป็นโรคมะเร็ง ก็อยู่ในโรงพยาบาลเช็คตัวร่างกายเจอหมอประกาศเรื่องราวของพระเยซู เมื่อขายก๋วยเตี๋ยวเจอไม้กางเขนมาหลายเดือนฟังได้ยินเรื่องของพระเยซู เข้าไปในโบสถ์นมัสการ ในโบสถ์มิตรสัมพันธ์ฉะเชิงเทราสามีไปด้วยกัน ความสัมพันธ์ไม่ค่อยสนิทอยู่ประมาณ5 เดือน แล้วก็มาเจอผู้หญิงคนหนึ่งแนะนำคริสตจักรของเขา เพราะฉะนั้นเข้าไปรับใช้ประมาณ7 ปีถึง8 ปี ระหว่างนั้นมารับใช้มาเรื่อยๆมาอยู่กับสามีอยู่กินกันมาทะเลาะประจำ แล้วก็มาวันหนึ่งชีวิตมันเก็บกดเรื่อยเรื่อยสุดเป็นไข้ไปหาหมอนอนที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็ง ความรู้สึกเฉยๆ เพราะว่าผ่านชีวิตเคยเสียสามีลูกมาแล้ว เลยทำให้รู้สึกเฉยๆยอมหมอสั่งไว้ให้นอนที่โรงพยาบาลตั้งแต่นอนลุกให้ยาไม่ได้สามีเทขี้เทเยี่ยวผอมลงมากมีความหวังใจจากพระเจ้า หลังจากนั้นมาก็ออกจากโรงพยาบาลนอนมาประมาณเกือบ1 เดือน ออกจากโรงพยาบาลก็เข้าโบสถ์อยู่แข็งแรงขึ้น ขายก๋วยเตี๋ยวฟื้นอยู่ในอาณาจักรก็มีกิจกรรมอะไรมีความสุขไปประกาศบ้าง จากใบปลิวบ้างมีอะไรเกิดขึ้นทะเลาะหนักขึ้น ไปชลบุรีค่ายต่างๆ กลับมาสมาชิกของเราทุกคนก็มีความสุข แต่กลับมาต่อบ้านมีปัญหาเกี่ยวกับสามีทะเลาะกันสามีกินเหล้ามาตีบ้างทะเลาะบ้างเป็นประจำ ก็เลยปี๊บตีกันหนูก็ไม่ไหวต่อสู้เอากระปุกออมสินหินตีที่มือสามี กระดูกเคลื่อน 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 ไม่มีความสุข ไม่มีความสุข อยากออกขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว เจอบุคคลสนุกกว่าอยู่ในบ้าน ขายตั้งแต่9 โมงตื่นตี 3เตรียมของ ขับรถไปตามโรงงานโรงเรียนได้รับเงินประมาณวันละ800บ้างหรือ 1,000 บ้าง สนุกมากได้รับเงิน และรับใช้คริสตจักรไม่เข้าใจถวายสิบลดไม่ถูกต้องแต่ก็ใช้เงินถวายกิจกรรมของคริสตจักรจ่ายเอง และใช้เงินส่วนตัวซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่ตัดผมเครื่องแต่งหน้า แต่งตาต่างๆ เพราะว่าอยากแสดงให้คนเห็นแต่งตัวแปลกๆ เคยไปค่ายทำอัศจรรย์ล้มด้วยไฟแห่งพระวิญญาณกลับมาก็เหมือนเดิม ค่ายเข้าไป เหมือนเดิมค่ายเข้าไปรักษาจิตใจโรครากขมขื่นออกมาก็ดี ตั้งแต่อยู่ในโปรแกรมค่ายคาเลเซีย ส่วนตัวเห็นสกปรกไม่ยอมพระเยซู กลับมาที่โบสถ์ เมื่อแบ่งปัน ประสบการณ์ร้องไห้ตลอดแต่ต่อชีวิตมาไม่นานเหมือนเดิมมีรากขมขื่นเหมือนเดิมต่อมาย้ายมาที่โบสถ์เรนโบว์เซ็นเตอร์เรียนพื้นฐานเรื่อง ของพระเยซูคริสต์รู้จักอาจารย์หยกผ่านมา2 ปีกว่ามาได้ตามเพื่อนเรียนพระคัมภีร์ฟังเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ทำให้รู้ว่าชีวิตเปลี่ยนมา ใหม่ๆก็อึดอัดเหมือนกันพอเรียนเรื่อยๆรู้ว่าเรียนพื้นฐานของพระคริสต์รู้ว่าแท้ผ่านมาไม่ใช่ ชีวิตเก่านมัสการรูปเคารพพระเจ้าไม่ใช่ พระเยซูคริสต์ แต่มาเรียนรู้ว่าพระคริสต์คือกษัตริย์ของหนูหนูเป็นทาสของพระองค์ พระองค์เป็นศีรษะเป็นเจ้านายหนูเป็นทาสรู้แล้ว ก็ไปไปมามาสับสนมาหลาย คนเรียนด้วยกันเขากลับกันบ้างเขาไม่ยอมวางอำนาจ ไม่ยอมเรียน พระคริสต์ไม่ยอมเสียสละเวลาแต่หนูยอมกลับใจหนูก็เป็นพระคุณเมตตาจากพระคริสต์ ไม่เคยเรียนนั่งเก้าอี้นานๆไม่เคยเรียนเรื่อง ไม่เคยเรียบเรียงเรื่องราวต่างๆอัศจรรย์สมองสติปัญญาโง่แต่อธิบายรู้ไม่ชัด พอมารู้พื้นฐานมันเลยเปลี่ยนแปลงชีวิตเยอะทำให้รู้พระคริสต์ชัดขึ้นเปลี่ยนชีวิตเยอะชีวิตได้ อย่างไรฟังอบรมใคร่ครวญเฝ้าเดี่ยวอธิษฐาน โดยหนังสือพระเกียรติคุณเริ่มต้นตามลำดับหาหัวข้อคือหาพระทัยของพระเจ้า ไม่เคยผ่าน ไม่เคยชีวิตผ่านมาไม่เป็นคริสเตียนไม่เคยเฝ้าเดี่ยว และรับใช้ไม่เหมือนชีวิตเก่า ไม่สนใจเพื่อนบ้านและสร้างสาวกรู้จักพระวจนะมากขึ้น รับใช้ถ่อมตัวลงมากขึ้น รับใช้โดยความรักแท้มองเห็นส่วนตัวชัดมากขึ้น เป็นคนเล็กน้อยที่สุดเป็นคนบาป แต่พระเจ้าเรียกหนูพยานของพระเยซูคริสต์ขอบคุณพระบิดาพระเจ้า ขอบพระคุณพระเยซูคริสต์ขอบพระคุณวิญญาณบริสุทธิ์ ต่อยอมเป็นสาวกและสร้างสาวกของพระเยซูคริสต์โดยถ้อยคำของพระเยซูคริสต์ทั้งหมด ขอบพระคุณมากค่ะ พี่น้องทุกท่านหนุนใจแก่ทุกท่าน พระเจ้าอวยพรค่ะ